ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ร็อบบี้ ซาเวจออกโรงทำนายผลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ร็อบบี้ ซาเวจอดีตแข้งคนดัง ออกมาทำนายอันดับของลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซี ในการแข่งขันเกมลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะเปิดฉากฟาดแข้งกันในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ร็อบบี้ ซาเวจอดีตแข้งคนดัง ได้ออกมาทำนายอันดับของหงส์แดงลิเวอร์พูล ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และสิงโตน้ำเงินครามเชลซี สามทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะเปิดฉากฟาดแข้งกันในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ผ่านทางเดอะมิลเลอร์สื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษ โดยทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสิงโตน้ำเงินครามเชลซี จบฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ด้วยการมี หกสิบหก คะแนนเท่ากัน แต่ทว่าเป็นฝั่งของลูกทีมของโอเลกุน่าโซชา ผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ ที่เบียดทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดขึ้นไปยืนเป็นอันดับที่สาม ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า สิบห้า ประตู แต่ถึงกระนั้นยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เสริมทัพได้อย่างเร้าใจ ส่วนทีมแชมป์ลีกเมืองผู้ดี ยี่สิบ สมัย เพิ่งจะได้ตัวดอนนี่ฟาเดอร์เบก มาร่วมทีมเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น ขณะที่ทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูล คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ซึ่งทางด้านของร็อบบี้ซาเวจเชื่อมั่นว่า ยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์นั้น จะสามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ พร้อมเชื่อมั่นด้วยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น จะจบในอันดับที่สอง และสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะเข้าป้ายเป็นอันดับที่สาม ล่าสุดร็อบบี้ซาเวจได้ออกมากล่าวว่า ผมแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นบรูโน่แฟร์นันด์กองกลางสามคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นอกจากนั้นยังมีปอล ป็อกบาและแข้งใหม่อย่างดอนนี่ฟานเดอเบก ที่จะเข้ามาส่งผลกระทบในเชิงบวก กับสร้างสรรค์โอกาสให้กับมาคัสแรดฟอร์ด เมสันกรีนวูด รวมถึงอองโตนี่มาร์ซิยาล ถ้าหากพวกเขาได้กองหลังระดับโลกรวมถึงกองหน้าเข้ามาเพิ่มแล้วล่ะก็ พวกเขาจะกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ ขณะที่เชลซีพวกเขาได้รับเงินมหาศาลจากโรมันอิบราฮิโมวิช เขามอบเงิน สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ให้กับแฟรงค์แลมพาร์ด เพื่อใช้ในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ และแน่นอนตอนนี้ทีมของเขาดูดีขึ้นมาก กับนักเตะอย่างฮาคิมซีเยก ตีโมแวร์เนอร์ เบนซิลเวล เตียโกซิลวา มาลองซา ซึ่งผู้เล่นเหล่านี้จะช่วยสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับทีม แต่อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงขาดผู้รักษาประตูระดับโลกอยู่ในตอนนี้ ร็อบบี้ ซาเวจ อดีตแข้งคนดังให้สัมภาษณ์ พอลเมอร์สันแสดงทัศนะหลังลิเวอร์พูลส่อแววเสียไวนาดุม พอลเมอร์สันกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาแสดงความคิดเห็นภายหลังจากที่ลิเวอร์พูลยอดทีมของเมืองผู้ดีอังกฤษ มีข่าวว่าพวกเขาอาจจะต้องเสียไวนาดุมออกจากทีม พอลเมอร์สันกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาแสดงความคิดเห็นภายหลังจากที่หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีนั้น ซอแววที่จะต้องเสียสตาร์คนดังอย่างจอร์จินิโย ไวนาดุมกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ จากการรายงานข่าวของ Daily Star สื่อชื่อดัง สำหรับอดีตนักเตะของสาลิกาดงนิวคาสเซิลในวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ยิงไป สี่ ประตูจากการลงสนาม สามสิบเจ็ด นัดโดยสถานการณ์ล่าสุดของไวนาดุมกับทีมนั้นเจ้าตัวเข้าสู่สัญญา สิบสอง เดือนสุดท้ายของเขากับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์แล้ว นั่นจึงทำให้เขาตกเป็นข่าวอย่างหนาหูกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาภายใต้กุนซือคนใหม่อย่างโรนัลด์คูมันที่ต้องการดึงตัวแข้งคนบ้านเดียวกันรายนี้ไปร่วมงานด้วย ล่าสุดพอลเมอร์สันกูรูฟุตบอลชื่อดังได้ออกมากล่าวว่า ลิเวอร์พูลคงจะบ้าไปแล้วที่จะขายไวนาดุมออกไป พวกเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร รวมถึงคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลก่อนพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดและในตอนที่บาร์เซโลนาดึงตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมไป คุณก็จะลดระดับความแข็งแกร่งลงเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ดูสิว่าพวกเขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการกลับไปสู่จุดสูงสุดของพวกเขา ถ้าลิเวอร์พูลปล่อยตัวจอร์จินิโย ไวนาดุมออกไปนั่นเท่ากับว่าพวกเขาสูญเสียผู้เล่นคนสำคัญในตำแหน่งกองกลางไป จนทำให้ประสิทธิภาพของทีมลดลง แน่นอนมันจะเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่แน่ๆถ้าหากเขาออกจากทีมไปจริง เพราะกองกลางสามคนของลิเวอร์พูลนั้นมีเขาเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ช่วยพาทีมคว้าแชมป์ลีกเพราะว่าทำให้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างนั้นมีโอกาสในการโจมตีคู่แข่งตลอดจนสามผู้เล่นในแดนหน้ามีโอกาสที่ดีในการทำประตู ผมรู้ว่าทีมมีการพูดคุยถึงเตียโก้อัลกันตาล่าจริง แต่เขาเป็นผู้เล่นในลักษณะอื่นที่มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป พอลเมอร์สันกูรูลูกหนังชื่อดังให้สัมภาษณ์ นอกจากนี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือระหว่างบาร์เซโลนากับไวนาดุมนั้น ฮริสโต สตอยคอฟ อดีตยอดดาวยิงของบาร์เซโลนาก็ได้จุดประเด็นร้อนด้วยการโพสต์เหมือนกับว่าไวนาดุมจะย้ายมาซบยอดทีมแห่งถิ่นคัมป์นูอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็มีคนมากดถูกใจคอมเมนต์ของเขาเยอะพอตัวเลยทีเดียว คริสโต สตอยคอฟ ตำนานกองหน้าของบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปน โพสต์ข้อความในเชิงที่เหมือนกับมั่นใจว่าบาร์เซโลนานั้นจะได้ตัวไวนาดุมอย่างแน่นอน โดยสตอยคอฟนั้นได้สร้างความแปลกใจให้กับหลายฝ่าย เมื่อจู่ๆก็ได้โพสต์ภาพตอนที่ตัวเองถ่ายร่วมกับไวนาดุม ตอนที่อีกฝ่ายได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ลงบน อินสตาแกรม เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต พร้อมกับพิมพ์ข้อความแนบมาว่า เจ้าของเสื้อเบอร์แปดคนต่อไปของบาร์เซโลนาที่รักของผม ซึ่งโพสต์ของเขานั้นก็มีคนเข้ามากดถูกใจมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งเข้าไปแล้ว แกรมซูเนสชี้ ลิเวอร์พูลควรรีบซื้ออัลกันตาล่ามาร่วมทีมด่วน แกรมซูเนสอดีตดาวเตะของลิเวอร์พูลออกมาเร้าให้หงแดงคว้าตัวสุดยอดแข้งรายนี้มาร่วมทัพให้ได้ โดยเชื่อว่าจะเป็นการเสริมทัพที่สมบูรณ์แบบ แกรมซูเนสตำนานนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ออกมาเร่งเร้าให้อดีตต้นสังกัดคว้าตัวติอาโกอัลกันตาล่ากองกลางทีมชาติสเปนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเพื่อดึงตัวมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับลิเวอร์พูลนั้น พวกเขาเพิ่งจะได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพเพียงแค่รายเดียวในช่วงซัมเมอร์ นั่นก็คือคอสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซจากโอลิมเปียกอส ซึ่งทางด้านของแกรมซูเนสมองว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า และติอาโกอัลกันตาล่าในวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่เพิ่งจะพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกา เด เอฟ เบโพคาลและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น คือนักเตะที่หงแดงควรจะดึงตัวมาร่วมทีม ซูเนสกล่าวว่า ติอาโกอัลกันตาล่ากองกลางของบาเยิร์นมิวนิกคงจะเป็นการเสริมทัพที่สมบูรณ์แบบ เพราะเขาเป็นนักเตะที่ทำงานหนัก และยังมีเทคนิคที่สุดยอดอีกด้วย เขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วก็จริง แต่เขายังมีอายุการใช้งานอีก สอง หรือ สาม ปี ที่เขาจะยังอยู่ในระดับสูงสุดของตัวเขา โดยติอาโก้นั้นจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์หน้า และตัวเขาก็ต้องการที่จะย้ายทีมทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพค้าแข้ง ส่วนทางด้านของเจมี่ กาลาเกอร์ อดีตปราการหลังของลิเวอร์พูล ออกมาฟันธงว่าลิเวอร์พูลนั้นจะปิดจ็อบคว้าตัวติอาโก้ได้ก่อนตลาดวายแน่นอน เจมี่ กาลาเกอร์ ตำนานลิเวอร์พูล ออกมาฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหก ว่าสุดท้ายแล้วอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้น จะเซ็นสัญญาคว้าตัวติอาโก้ อัลกันตาล่ามาจากบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าล่าสุดทางด้านของติอาโก้นั้นจะบอกว่าตัวเขายังคงมุ่งมั่นกับการลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก แต่กาลาเกอร์ก็ยังเชื่อมั่นว่าดีลนี้จะประสบความสำเร็จก่อนที่ตลาดจะปิดลง เรื่องเดียวที่น่าห่วงว่าลิเวอร์พูลจะถอนตัวก็คืออายุของเตียโก้แต่ผมคิดว่าการเซ็นสัญญาดีลนี้มันจะเกิดขึ้น อดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษกล่าว ลิเวอร์พูลเองก็มีนักเตะหลายคนภายในทีมที่อายุ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการเซ็นสัญญาในครั้งนี้จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของพวกเขา บางทีอาจจะจ่ายค่าตัวกันที่ใกล้ๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ สิ่งที่เตียโก้จะสามารถทำให้กับลิเวอร์พูลได้นั้นจะเพิ่มบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากที่ลิเวอร์พูลมีในแดนกลาง มิดฟิลด์ทุกคนของลิเวอร์พูลทำงานได้อย่างสุดยอดแต่พวกเขาเล่นค่อนข้างจะคล้ายกัน การที่จะได้ใครบางคนที่สามารถ control เกมได้เพิ่มเข้ามาในทีมนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดี และมันน่าจะเจ๋งมากถ้าหากพวกเขาเหล่านั้นมีเทคนิคพิเศษเพิ่มมาด้วย ผมคิดว่าการย้ายทีมในครั้งนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายของตลาดซื้อขายนักเตะนั่นแหละ เจมี่ กาลาเกอร์ ตำนานปราการหลังของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้นจะคว้าตัวเตียโก้ อัลกานตาร่ามาร่วมทีมจริงหรือเปล่า แล้วไวนาดุมจะตัดสินใจลาหงแดงไปอยู่กับบาร์เซโลนาจริงหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ